กานต์ วิภากรจัดสังฆทานทำบุญวันเกิด เสก โลโซ อายุ สี่สิบหก ปี หวังปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย วันเกิดปีนี้อายุครบ สี่สิบหก ปีพอดี สำหรับนักร้องหนุ่มชื่อดัง เสก โลโซ ที่เพิ่งจะทำบุญถวายสังฆทานไปในช่วงเช้าของวันที่ เจ็ด สิงหาคม โดยมีภรรยาสาวกานต์ วิภากร คอยจัดเตรียมชุดสังฆทานให้ ทั้งหมด สิบสอง ชุด ถวายพระ สิบสอง รูป ณ บ้านของตนเอง ซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมา กานต์ก็ได้โพสต์รูปพร้อมกับแคปชั่นว่า ทำบุญวันเกิดพี่เสก เจ็ด สิงหาคม สองศูนย์ ทำบุญวันเกิด การจัดเตรียมให้เธอทุกอย่างแล้ว ขอให้พ้นทุกข์พ้นโศก โชคดีมีชัยนะที่รัก จัดสังฆทานถวายพระ สิบสอง รูปที่วัดเขาคอก นครนายก แปด สิงหาคม สองศูนย์ ให้เสกเซ็นใต้ฐานพระซะเลย องค์เล็กๆแก้กรรม เจ้ากรรมนายเวรจงมาอโหสิกรรมต่อกัน ตัดกรรมตัดขาดกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หลังจากที่ลงรูปไปได้ไม่นาน ก็ทำให้แฟนคลับ เสก โลโซ ต่างเข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดให้กับเจ้าตัวอย่างล้นหลาม ทั้งนี้ยังมีเซอร์ไพรส์จากคนรอบข้าง ได้แวะเวียนมาที่บ้าน เพื่อมาแฮปปี้เบิร์ธเดย์ รวมถึงส่งเค้กพร้อมดอกไม้มาให้อีกด้วย โดยกานต์ได้โพสต์รูปพร้อมเขียนข้อความกล่าวขอบคุณไว้ว่า ขอบคุณสำหรับน้ำใจที่มีให้กันและไม่ลืมกัน ตื่นขึ้นมาพบกันอีก เบิร์ธเดย์ปาร์ตี้ ทำบุญเช้า บ่ายปาร์ตี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ